ครับผมสวัสดีครับผม ช่างจากศูนย์ KTW ขอนแก่นนะครับผม วันนี้ก็มีลูกค้าส่งเครื่องรีดไม้เข้ามานะครับ น่าจะเป็นรุ่น 2012NB นะครับผม เป็นเครื่องรีด 12 นิ้วนะครับ ก็คืออาการก็คือตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่าก็ ไม่ดึงไม้นะครับผมก็คือตัวนี้ไม่ดึงไม้อัตโนมัติครับไม้ไม่วิ่งนะครับผม เราก็ไปดูปัญหาง่ายๆครับแค่นี้เราแก้ไขเองได้นะครับผมไปดูวิธีการซ่อมกันเลยนะครับ แรกก็ต้องหมุนนี้ขึ้นก่อนนะครับ นี่นะฮะลูกค้าก็คือแจ้งว่าตัวนี้ไม่หมุนนะครับ ตัวข้างล่างนะครับ เนี่ยตัวนี้จะอยู่ใต้นี้นะครับ
กิ่ง
ลูกกลิ้งนะครับ ต่อไปนะครับผม ก็รื้อฝาครอบตัวนี้ออกเลย เราจะเจอเฟืองตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเฟืองขับลูกกลิ้งนะครับผมลูกกลิ้งข้างล่างนะฮะ เราจะทำการถอดออกให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ แต่แรกเราต้องคลายเขาออกก่อนนะครับผม นะ เป็นน็อตหกเหลี่ยมหัวจมเบอร์ 5นะครับ แล้วก็จะยืมตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือตัวตึงโซ่นะครับถอดออกด้วยนะครับ ก็ทำการไล่ถอดเลยนะครับ เช็คแต่ละตัวนะครับผม นี่น่าจะเจอปัญหาแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็คือเฟืองตัวนี้มันรูดนะครับผม บางตัวก็จะมีการแบบ สึกหรอนะครับผมถ้าเราถอดมาอย่างนี้เราก็เปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ3ตัว นี่นะ ต่อไปเราก็ลองหมุนดูนะครับว่าตัวนี้หมุนไหมนี่ครับ จะเป็นแกนตัวนี้บังคับไม้ให้หมุนนะครับ ถ้าแกนตัวนี้หมุนได้ก็โอเคนะครับไม่เป็นไร ตัวนี้ก็หมุนได้นะครับ ก็แสดงว่าเฟืองขับตัวนี้ไม่ทำงานนะครับก็คือ เฟืองข้างในรูดนะครับ ตัวนี้มันเกาะไม่อยู่นะครับแล้วก็เปลี่ยน3ตัวเลยนะครับผม ถ้า ลูกค้าสนใจอะไหล่ของเราก็มีขายนะครับ ติดต่อเข้าได้ครับผมที่เบอร์ 043306770 นะครับ หรือว่าเป็นKTW Line 6000 นะครับผม ID Line นะฮะ นี่นะฮะเฟืองใหม่ เราจะเปลี่ยน3ตัวเลยนะครับ ส่วนโซ่นี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับผมไม่เป็นไร เราก็ทำความสะอาดแล้วก็อัดจระบีเวลาประกอบนะครับผม มาดูตอนขั้นตอนประกอบเลยนะครับ ใส่ตัวแรกเข้าไปก่อนนะครับโซ่นะครับ ตัวที่1นะครับตัวขับนะครับ ก็เรียงเป็นตามตัวเลยนะครับผม นะครับ แล้วก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็ เราตึงโซ่นะครับอย่าลืมนะครับ วางลักษณะนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาครีม ปากแหลมนะครับ นี่ฮะ เราใส่เข้าไปก่อนก็ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับผม เช็คโซ่ดูนะครับผม ต่อไปก็อย่าลืม เจลบีนะครับผมทาไว้เปิด หล่อลื่นนะครับผมเล็กน้อย ลองกันดูเลยครับ
ตัวข้างล่าง
ครับผมก็เป็น วิธีการง่ายๆนะครับผมสำหรับลูกค้าที่อยากจะซ่อมเองหรือว่าอยากจะสั่งอะไรไป เปลี่ยนเองก็ได้นะครับง่ายๆนะครับ ถ้าสนใจอะไรก็อย่าลืม add ไลน์มาที่ ID ไลน์นะครับผม KTW Line 6000 นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับแล้วก็ เบอร์ 043306770 นะครับผม สำหรับยังไงก็คลิปนี้ก็ขอ ทุกท่านนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ